ก้าวสู่ปีที่ สิบเอ็ด ไปด้วยกัน กับความน่ารักสดใสของ สิบสอง ยุวชนที่จะพาทุกคนไปสนุกกับการเรียนรู้ธรรมะ พร้อมนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ณ สถานปฏิบัติธรรมทวีธรรม จังหวัดนครราชสีมา ไปพบกับหนึ่งในสามเณรน้อยกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพารันเจียงใจ ชื่อเล่นชื่อน้องหมูตุ๋นอยู่โรงเรียนวัดบ่อนันทวิทยาครับ ผมอยู่เกาะเกร็ดนนทบุรีครับ
สามเณรต้องทำอะไรบ้างหมูตุ๋นรู้ไหมครับ
บิณฑบาตสวดมนต์ธรรมเช้า กวาดลานวัด แล้วก็ นั่งสมาธิครับ
หมูตุ๋นรู้จักคำว่ากตัญญูกตเวทีไหม
การรู้บุญคุณและตอบแทนบุญคุณครับ
กินข้าวกี่มื้อครับอยู่บ้าน
สี่มื้อตีห้ามื้อตอนเช้า มื้อตอนเที่ยง มื้อตอนเย็น แล้วก็มื้อตอนมืด
อันนี้มันกี่มื้อนะครับ
ห้า
อ่ะแล้วตอนเป็นสามเณรก็ต้องกินกี่มื้อ
สามมื้อ เอ้ยสองมื้อ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพาราเจียงใจ ชื่อเล่นชื่อน้องหมูตุ๋นผมอยู่เกาะเกร็ดนนทบุรี ผมอายุเจ็ดปีครับ ผมอยู่โรงเรียนวัดบ่อนันทวิทยา
น้องหมูตุ๋นเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบเข้าวัดน้องตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยกินข้าวรอใส่บาตร
ผมชอบใส่บาตรทุกเช้ากับครอบครัวครับ
ภูมิใจเขามากเขาเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต
เขาเป็นเด็กกตัญญูเขารักพ่อรักแม่ รักปู่ย่าตายายรักป้าค่ะ
เรามีร้านข้าวแช่ใช่ไหมคะเขาก็จะเข้ามาช่วยถามไอ้นู่นทำอะไรไอ้นี่ทำยังไงแล้วก็จะมีกิจกรรมวันหยุดเขาจะชอบไปเรียนเครื่องดนตรีไทย ปกติเขาจะเป็นเด็กที่ชอบเรียนรู้อะไรอยู่ใหม่ๆตลอดเวลามีอะไรที่น่าสนใจที่ถ้าเขาชอบเขาก็จะอยากที่จะให้คะยั้นยอให้เราพาไป
พอเราเห็นโครงการแล้วคุณป้าเขาคุยกับหลานเขาเห็นว่าเขาชอบอยากจะทำอย่างที่เขาชอบเขาดูอะไรเงี้ย ปู่เสียหมูตุ๋นเป็นคนพูดขึ้นมาเองว่าหมูตุ๋นอยากบวชให้ปู่
เขาก็พูดว่าอยากจะบวชทดแทนคุณพ่อแม่เพื่อส่งให้พ่อแม่ได้ขึ้นสวรรค์แม่ก็บอกเขาทุกวันนะคะว่าแม่อนุโมทนาบุญด้วย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ